บาทสมาร์ทสวัสดีครับ ลงทะเบียนกับเราได้ง่ายๆ ตามผมมาเลยครับ เอกสารที่เพื่อนๆต้องเตรียมมีดังนี้ พาสปอร์ต หรือใบขับขี่ประเทศออสเตรเลีย จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ตรงกับเอกสารและเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้อง เพื่อรับ SMS ยืนยันตัวตน เช็คความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้ง ขั้นตอนต่อไปเป็นการอัปโหลดเอกสาร โดยเอกสารของเพื่อนๆ ต้องไม่เบลอ ไม่เอียง ไม่ยับ ชัดเจนแบบนี้ต้องเป็นไฟล์ JPG หรือ PNG เท่านั้น อ้อ ระบบของเราไม่รองรับ PDF ไฟล์นะครับ คลิกอัปโหลดเอกสาร และเมื่ออัปโหลดเสร็จ จะได้รับรหัส OTP One Time Password ผ่านมือถือ กรอกรหัสในช่อง Mobile OTP เพียงเท่านี้ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ จากนั้นรอการตรวจสอบจากทีมงานบาทสมาร์ทภายใน 24 ชั่วโมง เมื่อผ่านขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะได้รับ SMS และอีเมลยืนยันการเป็นสมาชิกกับเรา ใช้บริการบาทสมาร์ทได้ง่ายๆ หลากหลายช่องทาง ทั้งโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ที่ support@bahtsmart.com ครับ BahtSmart Your Money Revolution.